หลายคนถามเจ้าแม่ไอทีมาว่าควรโพสต์ TikTok เวลาไหนดีนะคะ แต่เอาจริงๆแล้วต้องเอาช่องเราเป็นหลักนะ ถ้าเราได้เริ่มโพสต์กันไปแล้วนะคะ เราจะสามารถไปดูได้ว่าคนที่เข้ามาดูในช่องของเรานะคะ มาเวลาไหน วันนี้จะพาไปดูว่าดูตรงไหนแล้วเราจะได้ลงเวลาที่ถูกต้องนะคะ ก็จะช่วยดันฟีดดันยอดวิว แล้วก็มีคนกดติดตามเรามากขึ้นนะก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจแล้วก็ติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคเคล็ดลับดีๆแบบนี้ไปดูกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เราเข้ามาที่ช่อง TikTok ของเราใช่ไหมคะ เสร็จปุ๊บให้เรากดที่ขีด3ขีดด้านบนขวามือตรงนี้นะ แล้วก็มาเลือกการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวค่ะ เสร็จปุ๊บให้เรามาเลือกตรงการวิเคราะห์ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดตรงคำว่าผู้ติดตามค่ะ ตรงนี้นะคะ มันก็จะมีรายละเอียดของผู้ติดตามของเราให้ดูนะคะ คราวนี้เราเลื่อนมาดูตรงนี้นะคะ มันก็จะมีทั้งเพศนะคะ ว่าเพศไหนเนี่ยดูคลิปบนช่องเรามากกว่ากันนะคะ ก็จะแบ่งแค่เพศชายกับเพศหญิงนะคะ แล้วก็อายุนะคะ เราจะได้รู้ว่ากลุ่มเป้าหมายของอายุกลุ่มคนของช่องเราเนี่ยประมาณไหนจะได้ทำคลิปได้ถูกตรงด้วยนะคะ แล้วก็สำคัญที่สุดเลยคือเวลาที่ควรโพสต์ เวลาที่ใช้งานมากที่สุดนั่นคือเวลาที่คนเล่นมากที่สุดนั่นเองค่ะ ใครที่ โพสต์คลิปไปบ้างแล้วนะคะ ให้มาดูตรงนี้เลย เราจะได้รู้ว่าเราควรโพสต์ TikTok ในช่วงเวลาไหนดีที่สุดนะคะ
รู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าเราควรจะโพสต์ TikTok เวลาไหนในช่องของเรานะ ไม่ใช่ที่คนอื่นบอกว่าต้องเวลานี้สิเวลานี้สิเพราะมันจะไม่ได้ผลลัพธ์กับช่องของเรานะคะ ใครชอบเทคนิคดีๆแบบนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเจ้าแม่ไอทีกันบ้างนะ แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกเพื่อนๆที่ยังไม่รู้เคล็ดลับนี้ด้วยนะ